ตามไปดูความสำเร็จของกรุงปักกิ่งประเทศจีนในการลดมลภาวะทางอากาศ ในช่วงนี้ของปีนะครับช่วงปลายปีต่อต้นปีของปีใหม่ ประเทศไทยก็จะเจอปัญหาเรื่องของมลภาวะทางอากาศครับค่า PM 2.5 ขึ้นสูงมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวที่เจอปัญหานี้ครับประเทศอื่นๆก็มีปัญหาแบบเดียวกัน แม้ว่าความรุนแรงของปัญหาจะแตกต่างกันไปบ้างก็ตามทีนะครับ ประเทศอื่นๆเขาก็ออกมาตรการออกนโยบายมีความพยายามในการแก้ปัญหาด้วยประเด็นต่างๆมากมาย ระดับประสิทธิภาพของการประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาก็แตกต่างกันไปบ้างนะครับมากบ้างน้อยบ้างก็แตกต่างกันไป แต่ว่าประเทศที่ได้รับการยกย่องว่าสามารถแก้ปัญหามลภาวะทางอากาศได้เป็นอย่างดีนั่นคือกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของประเทศจีนครับ มาดูกันว่าเขาทำอย่างไรถึงได้รับการยกย่องว่าสามารถแก้ปัญหามลภาวะทางอากาศได้เป็นอย่างดี กรุงปักกิ่งมีปัญหามลภาวะทางอากาศมาก่อนกรุงเทพของเรานานหลายปีนะครับแล้วก็ความพยายามในการแก้ปัญหาของปักกิ่งครั้งแรกเริ่มต้นในปี 1998 ครับตอนนั้นคนไทยยังไม่รู้จัก PM 2.5 เลยนะครับแต่จากปี 1998 มาถึงวันนี้ก็ผ่านไป 26 ปีแล้วนะครับเขาผ่านอะไรต่างๆมามากมายครับแล้วความสำเร็จของเขาชี้วัดได้ครับอย่างเช่นข้อมูลระหว่างปี 2013 ถึงปี 2017 ความเข้มข้นของ PM 2.5 ในกรุงปักกิ่งลดลงในช่วง 4 ปีนั้นนะครับถึง 35% พอขยายพื้นที่ในช่วง 4 ปีเดียวกันนะครับระดับภาคมหานครที่ประกอบไปด้วยปักกิ่งเทียนจินเหอเป่ยในภาพใหญ่นะครับลดลงไปมากกว่า 25% แต่ถ้านับเฉพาะ 10 ปีหลังนะครับค่า PM 2.5 ในปักกิ่งลดลงมากกว่า 60% ทีเดียวอันนั้นเฉพาะ PM 2.5 นะครับแต่มลภาวะทางอากาศไม่ได้มีแค่ PM 2.5 ยังมีปริมาณสารพิษต่างๆในอากาศที่มีผลต่อสุขภาพของมนุษย์ครับไม่ว่าจะเป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไนโตรเจนไดออกไซด์หรือว่า PM10 ซึ่งมาตรการต่างๆของกรุงปักกิ่งนะครับสามารถลดปริมาณสารพิษในอากาศได้ประมาณ 43-83% แต่ละสารพิษแต่ละตัวลดลงไม่เท่ากันนะครับ แล้วถามว่าปักกิ่งออกมาตรการอย่างไรจึงจะลดมลภาวะทางอากาศได้มากขนาดนี้นะครับในช่วงต้นๆนะครับตั้งแต่ปี 1998 จนถึงปี 2000 กว่าๆนะครับ เขามุ่งที่จะใช้มาตรการลดมลภาวะทางอากาศจากการเผาผลาญพลังงานจากถ่านหินก็คือทั้งที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมที่อยู่ในปักกิ่งแล้วก็ภาคครัวเรือนนะครับใช้กับความร้อนความเย็นต่างๆที่ใช้ในอาคารบ้านเรือนทั้งหลายบวกกับการลดการปล่อยมลภาวะจากยานพาหนะลงครับ แต่ว่าสถานการณ์นั้นก็คือในช่วงเริ่มต้น แต่พอปี 2013 ครับ เขาก็ปรับตัวเองขยายไปสู่การที่จะไปลดการใช้พลังงานถ่านหินในบอยเลอร์ต่างๆที่ใช้ในกระบวนการอุตสาหกรรมและใช้กับพลังงานในอาคารเป็นหลักนะครับ หันไปใช้พลังงานจากแหล่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมให้ลดมลภาวะทางอากาศให้มากขึ้น มาตรการสำคัญสำคัญต่างๆที่ออกมาหลังจากปี 2013 นะครับ ประกอบด้วยการจำกัดปริมาณการใช้ถ่านหินในภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็จะมีมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางครับไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการใช้รถ EV ให้มากขึ้นแล้วก็ควบคู่กันไปครับ เปลี่ยนพลังงานจากพลังงานสันดาปเป็นพลังงาน EV อย่างเดียวและยังใช้รถจำนวนมากแบบเดิมไม่ได้ครับเขาต้องลดปริมาณการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวลงด้วยครับและผนวกกับการขยายระบบขนส่งมวลชนให้ครอบคลุมพื้นที่มหานครให้มากขึ้น แล้วมาตรการสำคัญอีกอันหนึ่งครับก็คือการเปลี่ยนรูปแบบการผลิตทางอุตสาหกรรมรวมถึงปรับโครงสร้างทางอุตสาหกรรม มีมาตรการย่อยสำคัญอันหนึ่งทางผังเมืองครับเขาเรียกว่า non capital activity ก็คือเขาต้องการที่จะย้ายกิจการต่างๆโดยเฉพาะยิ่งอุตสาหกรรมที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในมหานครอีกต่อไปแล้วออกไปจากมหานครปักกิ่งครับเพราะว่ากิจการเหล่านี้นำมาซึ่งการปล่อยมลภาวะจำนวนมากทั้งจากกระบวนการการผลิตในภาคอุตสาหกรรมเองและการขนส่งด้วยยานพาหนะขนาดใหญ่เข้าออกโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านั้นเพราะฉะนั้นโรงงานที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในมหานครปักกิ่งอีกต่อไปแล้วก็ออกไปอยู่ที่อื่นครับ relocate ย้ายที่ออกไปรวมถึงกิจการประเภทอื่นที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในมหานครอีกต่อไปแล้วเช่นกันนะครับไม่ใช่เฉพาะอุตสาหกรรมเพียงอย่างเดียว ต่อมาครับ เขาพบว่า ประเด็นการก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศไม่ใช่อยู่ในแค่มหานครปักกิ่งเพียงพื้นที่เดียวแก้ไขไม่ได้ครับเขาจึงออกมาตรการไปสร้างความร่วมมือในระดับภูมิภาคครับเพราะว่าภูมิภาคที่เป็นภาคมหานครของปักกิ่งที่ต่อเนื่องไปยังเทียนจินเหอเป่ยมันไม่ได้มีแค่พื้นที่เมืองพื้นที่การค้าการบริการหรือชุมชนเมืองเพียงอย่างเดียวครับแต่มันประกอบด้วยพื้นที่เกษตรพื้นที่อุตสาหกรรมที่อยู่นอกเมืองและพื้นที่อื่นๆอีกมากมายซึ่งแต่ละพื้นที่มีประเด็นและมีความอ่อนไหวในการก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศจากกระบวนการกิจกรรมทางเศรษฐกิจของแต่ละพื้นที่ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องจัดการในพื้นที่ที่ใหญ่กว่านครปักกิ่งเพื่อจะทำให้มลภาวะในภาคมหานครทั้งหมดเนี่ยอยู่ในระดับที่สามารถจัดการได้ แล้วถามว่าไอ้มาตรการเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากวิธีการคิดแบบไหนนะครับวิธีการคิดสำคัญของปักกิ่งที่ทำก็คือว่ารัฐบาลทั้งรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่นของปักกิ่งเนี่ยจริงจังแล้วก็ลงทุนลงแรงเป็นอย่างมากนะครับในการลดมลภาวะ ไม่ว่าจะเป็นเขาไปออกกฎหมายที่เข้มงวดมากขึ้นครับกับมาตรฐานการปล่อยมลภาวะทั้งจากภาคอุตสาหกรรมและภาคขนส่งเรียกว่าไปสร้างมาตรการเลยครับว่ายานพาหนะจะปล่อยมลภาวะได้ไม่เกินเท่านี้ภาคอุตสาหกรรมจะปล่อยมลภาวะได้ไม่เกินเท่านี้ถ้าไม่ได้ย้ายออกไปครับหรือห้ามใช้ เมืองต้องทำอะไรอีกครับต้องไปเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็พื้นที่ที่จะดูดซับเรื่องของมลภาวะทางอากาศให้กับพื้นที่เมืองทั้งหมดนะครับ สำหรับเรื่องข้อมูลข่าวสารครับแน่นอนว่าต่างคนก็ต่างมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของมลภาวะและระดับของความรุนแรงเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐต้องทำก็คือต้องทำให้เกิดความโปร่งใสด้านข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับมลภาวะไม่งั้นต่างคนก็ต่างมุมมองครับแล้วหาข้อตกลงที่เห็นภาพตรงกันไม่ได้สักทีนะครับแต่ว่าปักกิ่งแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้และสุดท้ายครับเขาไปให้ความรู้การตระหนักรู้และเพิ่มความใส่ใจของประชาชนในการปกป้องสภาพแวดล้อมครับเพราะเขาไปให้ความรู้ว่าถ้าเราไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมทางอากาศที่ดีจะส่งผลเสียต่อสุขภาพเศรษฐกิจและสังคมของเราอย่างไรนะครับ นั่นคือวิธีการที่ปักกิ่งได้รับการยกย่องว่าประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหามลภาวะทางอากาศของเขาแต่จะมาถึงวันนี้ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จได้นะครับใช้เวลาตั้งแต่ปี 1998 ก็ 26 ปีนะครับกว่าจะประสบความสำเร็จได้เพราะว่ามันต้องค่อยๆทำแล้วก็หลายๆอย่างก็ไม่สามารถทำได้ในทันทีต้องมีมาตรการต่างๆทั้งส่งเสริมสนับสนุนมาตรการเชิงกฎหมายอีกมากมายครับ สำหรับบ้านเราครับไม่ใช่คำถามว่าเราจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่คำถามสำคัญคือเราได้เริ่มนับหนึ่งในการที่จะจริงจังในการแก้ปัญหามลภาวะทางอากาศหรือยังนะครับและถ้าเริ่มนับหนึ่งเมื่อไหร่ก็นับไปอีก20ปีนะครับกว่าเราจะเรียกว่าประสบความสำเร็จได้ วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ